คำเตือน คลิปวิดีโอนี้อาจมีภาพและเสียงเนื้อหาที่มีคำหยาบคาย พฤติกรรมล่อแหลมอาจไม่เหมาะสมกับเด็กอายุ1ขวบขึ้นไป ซึ่งอาจทำให้เกิดการลอกเลียนแบบเด็กๆ น้องๆ หนูๆ ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ใหญ่ที่ไม่โลกสวยนะครับ สวัสดีครับ ผมเอสร่มเกล้าครับผม
วอแวร์พระนครครับ
เรามาดูวันนี้นะครับ เรื่องไฟแช็กในเรือนจำทำไมถึงไม่มี เพราะว่ามันอันตรายนะครับ ไฟแช็กเนี่ยมันอันตรายนะครับ พูดถึงไฟแช็กแล้วก็อันตรายอยู่แล้ว
อันตราย
อันตรายไม่อันตรายอ่ะ เป็นระเบิดได้นะ
เผาเรือนนอน
เผาเรือนนอนแล้ว
ที่สาเหตุเขาไม่เข้าเรือนจำ
เนี่ยเผาเรือนนอนได้
แล้วก็ศาลเยาวชน
ไม่ให้มีเลยไฟแช็กเนี่ย
ไม่ให้มีครับ
แต่เขาอยากไหนมาต่อยาเส้นอ่ะ
ลักลอบ
ลักลอบเอาเข้ามาดูระเบิดไม่ระเบิดดูนะเอา อุ้ย
นี่ไง
เฮียหัวหายไปไหนวะเนี่ย หัวหายว่ะเพื่อน
ขึ้นเข้าไปอย่างเงี้ย
อันนี้อยู่นี่แต่หัวหายหัวหายไปอะไรเรามีหลายอันคราวนี้เรามาดูไฟแช็กนะครับไฟแช็กเนี่ยว่าไฟแช็กเนี่ยมันทำอะไรได้บ้างทีนี้อย่างแรกเลยไฟแช็กนะครับถ้าแกะนี่ออกมา ไฟแช็กถ้าแกะอันนี้ออกมานะนี่ พอแกะมาแล้ว ทุบให้แบนไฟแช็กนะครับพอทุบให้มันแบนแล้ว ปึ๊บเนี่ย เอาไปฝนนะครับเอาไปฝนกับปูนเนี่ย ฝนกับปูนนะครับคมกิ๊บเลยนะครับหนึ่งเป็นอาวุธได้เอาไปทำอะไรหั่นพงหั่นผักหั่นหอมแงะมืดได้หมดนะครับเป็นอาวุธเลยอันนี้คือชิ้นแรกอันนี้ชิ้นที่สองเอาไปทำเข็มสักได้เข็มสักทำไงเดี๋ยวมาดูกันว่าเข็มสักทำไงอันเนี้ย
ได้
ราคาแพงเลยอันนี้เก็บไว้ก่อนเข็มสักเขาทำไงทำอย่างนี้นะครับนี่นะครับเข็มสักเขาทำอย่างนี้นะจุดไฟ มาดูว่าเข็มสักเขาทำไงเนี่ยลนเข้าไปเลยนะครับ หมุนแล้วดึง ปึ้งปล่อยเลยนี่ เข็มสักได้สองอันนะครับ พอได้สองอันนี้แล้วมาก็ตัดนะครับตัด เอาเข็มสักนะครับ
เหนียว
เหนียว นี่นะครับเข็มสัก เห็นไหม นี่นะครับนี่
ปั่นให้ตรง
ปั่นให้ตรงนะครับแล้วก็ปั่นให้ตรงปั่นยังไง เอาให้เช็คเหมือนเดิมมาปั่นนะครับ นี่วิธีปั่นให้ตรงนะครับ ปั่นไปให้ตรง แล้วก็นี่นะครับมันจะเวลายืดออกมาจะเป็นหน้าตาแบบนี้ เนี่ยเข็มสักนะครับเข็มสัก
นี่ครับตรง
ตรงแล้วไหนตรงแล้วใส่มือผมเพื่อนรัก นี่ตรงแล้วนะครับ ทำอย่างนี้ประมาณ15อัน10อันแล้วแต่
จะบอกให้เลยว่าปวด
ปวดมาก
ปวด
แต่ถ้าไม่มีก็ต้องสัก
ใช่
เข็มสักอันนี้เราเอาเฉพาะไฟแช็กนะอย่างอันนี้มันมีลูกแม็กอีก
ใช่ ลูกแม็ก
ถ้ามันไม่มีเข็มจริงๆก็ต้องใช้นะครับแต่ปวด แต่คมกิ๊บเลยนะครับเนี่ยคมไม่คมดูนะนี่นะครับคมไม่คมดูแล้วแทงเข้าเนื้อไปแล้วนะ
นี่ยังไม่ฝนนะเนี่ย
นี่ยังไม่ฝนนะเนี่ยแทงเข้าเนื้อไปแล้วเนี่ยดูเนื้อเดี๋ยว เนี่ยคมมากนะครับเนี่ยแทงไปอยู่เลยเนี่ยเห็นไหม น่ะหล่นละ แทงไปอยู่เลยครับอ่ะ ทีนี้อันนี้ชิ้นที่สองชิ้นแรกไปแล้วอาวุธนะครับแล้วเป็นเข็มสักนะครับ ชิ้นที่สามอันนี้นะครับ อันนี้จะพีคหน่อย ตะไบอันนี้ไปทำตะไบนะครับ วิธีแกะก็แกะนี่หมุนอันนี้ออกนะครับเนี่ยหมุนออก หมุนออกปุ๊บนะครับมันก็จะเหลือ อันนี้เอาแต่ไส้ในมัน นี่ตะไบนะครับตะไบเราก็จะมา ไม่ใช่ว่าอันเดียวนะ เอาลูกโม่เงี้ยหลายๆอันนะครับเนี่ยเอาลูกโม่เงี้ย ค่อยๆเก็บไว้ทีละอันสองอันนะครับเก็บสะสมไว้เยอะๆนะครับเนี่ย เก็บสะสมไว้ ส่วนอันนี้ก็ใช้ได้อีกนะครับเนี่ยอันเนี้ยเดี๋ยวคอยดูนะอันนี้บั้งไฟพญานาคเดี๋ยวแป๊บนึงสมมติว่าเราเอาก้อนอย่างเงี้ยนะครับเก็บหัวไว้อะ ประมาณ10หัวเราใส่ไปในนี้ ร้อยไปเลยนะครับร้อยเข้าไปประมาณ2 3 4 5 6พอ6อันมันก็จะหนาขึ้นมาเลยนะครับหนาปุ๊บอะ มันก็เป็นตะไบนะครับตะไบเนี่ย ตะไบขูดได้นะครับขูด เนี่ยตะไบขูดนะครับ ฝนได้หมดเลยนะครับเนี่ย แต่ว่ามันต้องใช้จำนวนหลายอันนะครับ
ให้เป็นแถวแถวอ่ะ
ให้มันเป็นแถวตั้งเป็นแถวเลย
รูดได้
อันนี้ก็ตะไบ อันนี้เป็นตะไบแต่ต้องใช้หลายอัน เข็มสักมีดนะครับเข็มตะไบแล้วนะครับอันนี้ก็ใช้ได้อีกนะครับอันนี้เป็น อาวุธได้อีก
ได้
อันนี้เป็นอาวุธได้ยังไงต้องฝนครับ เนี่ยฝนอย่างเงี้ยฝนไปเรื่อยๆนะครับ ทุบก่อนทุบเสร็จปุ๊บนะครับ ฝนพอฝนเสร็จปุ๊บมันจะเป็นมีดเลยนะครับอันนี้จะเป็นมีดเลยนะครับฝนแล้วโคตรคมเลยครับไอ้พลาสติกเนี่ย
ผมเอาเคยไปแทงมุก
อันเนี้ยนะใช่แท
ไส้ใน
งมุกได้ไส้ในเนี่ยแข็งมากอยู่ข้างในนะครับนี่ใช้ได้หมดเลยนะครับแต่จริงๆหักทิ้ง เนี่ย ไส้ในเห็นไหมครับตรงกลางตรงเนี้ย มันจะแข็งมากเลยนะครับอันนี้ แล้วก็เอาไส้ในเอาแต่ไส้ในนี่ออกมาแล้วก็มาฝนกับเหล็กกับปูนนะครับแล้วเราก็เอา ส่วนมีดอันนี้มันเป็นคมเป็นมีดแล้วเรามาขูด ค่อยๆค่อยๆทำไปอย่างนี้นะครับ มันก็จะเป็นอาวุธได้อีก
ได้
อันนี้คือ ไฟแช็กหนึ่งตัวทำอะไรได้บ้างนะครับ ไฟแช็กหนึ่งตัวทำอะไรได้บ้าง ก็จะประมาณนี้นะครับส่วน บังไฟพญานาค อยากเห็นบังไฟพญานาคไหมอันนี้ใช้ได้ไหม
น่าจะได้
บังไฟพญานาคกันทำเล่นกันแต่อันเนี้ยคือสิ่งของต้องห้ามเลย เหตุผลที่ข้างในอ่ะเขาไม่ให้เอาไฟแช็กเข้าอ่ะ เขาแบบนี้แหละส่วนราคาไฟแช็กผมเคยเห็นราคาไฟแช็กแบบนี้อ่ะตัวเป็นพันเลยนะครับเนี่ยข้างในซื้อขายกันแต่ว่าเขาลักลอบเอาเข้านะครับไฟแช็กเนี่ยลักลอบเอาเข้าเรือนจำเจ้าหน้าที่เขาไม่แจกนะครับผิดกฎเรือนจำนะครับต่อคดีได้นะครับไฟแช็กนะ
ต่อจริง
ต่อจริงต่อคดีนะครับไฟแช็กไม่ใช่เรื่องเล่นเลยนะครับ
ไม่หลอก
แต่ก็มีทุกยุคทุกสมัยไฟแช็กอ่ะ
อันใหม่เลยวะ
นี่ไง นี่สปริงนี่ไงฮะ
ใหม่
บังไฟพญานาค ข้างในบางทีมันมีโรงงานไฟแช็กไงไอหินไฟแช็กนี่มันเลยเยอะ พอหินไฟแช็กเยอะก็เอามาเล่นกันนะครับเอามาทำเล่นกัน ไม่ร้อนหรอกมั้ง
กันไว้ก่อน
เพื่อนดีดนะ
ได้
กล้องดูดีๆนะ โอเคไหม
ไอ้แดง ซูมเรียกล้อง
อ๋อแดงแล้ว อีกที อีกที ว้าว กล้องซูมไม่ดีอ่ะ กล้องตั้งมาข้างหลังอ่ะระยะยาวอ่ะ มันพุ่งไปนู่นเลยแก เห็นป่ะ
มังกรพ่นไฟ
ตากล้องขี้ตกใจตุ๊ดเอาเช่ ตากล้องขี้ตกใจเลยตากล้อง <laughs> ขี้ตกใจยี่หลาย โอ้ยกินวิ่งไปนู่นเลย เพื่อนดูไม่ทันอ่ะนี่ก็คือบั้งไฟพญานาคนะครับ อ่ะอันนี้เอาให้ไอโอด้วยเพราะว่าเอาของมันมาเนี่ย นี่แหละครับ ไฟแช็กนะครับข้างในตัวหนึ่งอ่ะเป็นพัน บางที่2,000นะ บางที่2,000เปลี่ยนหัวได้เพื่อน
เป็นหัว
นี่บั้งไฟพญานาคกี้ใครยังไม่เห็น เอาอีกทีป่ะ ฮะเอาอีกที
เอา เกียร์
อีกทีป่ะอีกทีแต่กล้องต้องมาอยู่ข้างหลังนะ ดีไปทางนู้นอ่ะ เอามาอีกทีดิ
อยู่ข้างหลังไหน
ไม่ตอนดีดก็มาอยู่ข้างหลังยังไงถ่ายทางนู้นอ่ะเขาดีดทางนู้นอ่ะเอา บั้งไฟพญานาค ไม่ใช่น้องๆไปเล่นกันตามกันนะอย่าไปตามเล่นตามนะครับน้องๆอยู่ไหนวะเอา มา อ้าวตากล้องมาถ่ายทางนี้ตากล้องตั้งใจถ่ายด้วย <laughs> มาถ่ายทางนี้เดี๋ยวดีดไปทางนู้น ลนไปให้มันแดงใช่ไหม
น้ำแดง
มันสั่นจังวะแดงยัง
แทงแล้ว
แดงแล้วเดี๋ยวอย่าเพิ่งนะกล้องหันทางนู้นนะ บังไฟไปโอ้ยอะไรเนี่ย
โอ้ดู
หมดยังโอ้หมดเลย
ยัง
ยัง
ไม่แตก
ฮะแตกป่ะ
เอ
โอ้ยดีดไหม
เสียดายเลย
โอเคไม่เป็นไรแค่นั้นแหละเดี๋ยวน้องๆไปทำตามโอเคครับ EP นี้ก็เกี่ยวเรื่องเกี่ยวกับไฟแช็กนะครับเพราะว่าไฟแช็กข้างในมันเป็นสิ่งของต้องห้ามนะครับเพราะเหตุนี้แหละไฟแช็กกับประโยชน์มันเยอะนะครับอันนี้ยังไม่ทำไปรถแข่งนะมีทำรถแข่งอีกนะ
มีรถแข่ง
ทำรถแข่งอันเล็กๆแต่มันไม่มีพิษมีภัยแล้วก็เลยไม่ทำให้ดูนะครับ พลาสติกแล้วเหล็กข้างในก็มีทำอีกนะครับข้างในแกะออกข้างในเป็น ตัวทำตัวเนี่ย
เยอะ
แต่งซิ่งแต่งท่ออะไรเงี้ยมันทำได้เยอะนะครับก็เอาแค่เป็นสิ่งของต้องห้ามในเรือนจำก็มีประมาณนี้นะครับมี อาวุธนะครับแล้วก็เข็มสักนะครับแล้วก็มีตะไบเลื่อยไว้ฝนเหล็กฝนอะไรไว้แทงกันอาวุธนะครับแล้วก็มี ตัวก็จะไปทำเป็น แปรงแทงมุกนะครับไม่งั้นก็ เป็นเหล็กเป็นแปรงแทง เป็นอาวุธนะครับอันนี้โอเค EP นี้นะครับสิ่งของต้องห้ามไฟแช็กทำไมเขาต้องห้ามเพราะว่านักโทษหรือผู้ต้องขังเอาไปทำแบบนี้กันนะครับ แต่ว่า สมัยก่อนนะครับสมัยใหม่ไม่มีนะครับเอาไปทำเงี้ยเพราะว่าในเรือนจำก็มีตะไบในเรือนจำก็ เหล็กมีเหล็กมีอะไรเยอะแยะมากมายแล้วก็มีเข็มสักอะไรจากข้างนอกนะครับเข็มเครื่องเข็มอะไรข้างนอก ของทุกวันนี้มีให้เขาใช้แบบนี้เขาก็ไม่ใช้นะครับมันเป็นแค่ของรุ่นเก่าสมัยก่อนนะ
ใช่
สมัยใหม่นี่ข้างในนี่แทงหมึกเครื่องกันเลยนะครับ มีเข็มเครื่องข้างนอกด้วยนะแต่ทุกวันนี้ก็คงไม่มีนั่นแหละครับมันเป็นสิ่งของที่ลักลอบเอาเข้าเรือนจำไม่เฉย
ต่อเดี๋ยวนี้ต่อทำร้ายตัวเอง
ทีนี้ต่อคดีด้วย นะ
ทำร้ายตัวเอง
ทำร้ายตัวเองด้วย
ให้ผู้อื่นเห็น งงเหมือนกันสักลาย
สักนะ
สตาร์ทเนี่ย6 เดือนแน่นอน
ต่อคดี6 เดือนแน่นอน
รับสาภาพเหลือ3 เดือน
ไฟแช็กก็ต่อ
ไปเช็คต่อ
วางเพลิงนะครับไม่ใช่เรื่องเล่นนะครับโอเคครับ
วางเพลิง
EP นี้ผมและวอลแวร์พระนครนะครับ จบไปเพียงเท่านี้ไฟแช็กนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะครับฝากช่องด้วยช่องวอลแวร์พระนคร ทางช่อง
ผม เปิดช่องใหม่ครับ แวร์พระนครครับถ่ายคู่กับ
แวร์พระนคร ตุดอภิเชษ
ตุ๊ดอาปาเช่ครับ แล้วก็เพจแวร์พระนครครับ
Facebook
แวร์พระนครครับ
TikTok
TikTok ก็วอแวร์พระนครครับ
ครับก็ฝากติดตามพี่แวร์พระนครด้วยนะครับทางช่อง YouTube นะ
ใครอยากให้ผมทำอะไรก็ คอมเมนต์มาครับทักแชทมาครับ
ครับ โอเคครับ
ครับ
เราสองคนลาเพียงเท่านี้สวัสดีครับ
สวัสดีครับ